หุ้นไทยในวันนี้นะครับมีหุ้นตัวเด่นๆหลายตัวครับถ้าไล่เรียงกันมานะครับหุ้นที่ส่งผลบวกกับดัชนีหุ้นไทยมากที่สุดเป็น เอส ซี บี รองลงมาก็เป็นปตทนะครับปตท จี ซี เอ โอ ที นะครับที่บอกมาสี่ตัวนี้ส่งผลบวกต่อดัชนีหุ้นไทยเกินกว่าหนึ่งจุดทั้งหมดนะครับส่วนที่ส่งผลบวกได้เกือบเกือบหนึ่งจุดก็คือ ซี พี โอ นะครับส่งผลบวกมา ศูนย์จุดเก้าห้า จุดวันพรุ่งนี้ก็น่าสนใจน่าลุ้นกันต่อครับว่าตลาดหุ้นจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับตอนนี้เรื่องของ คิว อี ก็เบาใจลงมาบ้างแล้วนะครับว่าดอกเบี้ยทางสหรัฐเนี่ยจะไม่มีการขึ้น โอกาสขึ้นเนี่ยน้อยลงนะครับไม่ใช่บอกไม่มีการขึ้นโอกาสขึ้นน้อยลงเดี๋ยวลองไปคุยกับนักวิเคราะห์กันดูครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับคุยกับคุณชัยพร น้อมพิทักษ์เจริญจากบล.บัวหลวงครับสวัสดีครับพี่นิดครับ
ครับสวัสดีครับคุณชัยพรครับ
ครับผมวันนี้หุ้นไทยบวกขึ้นมาได้ร่วมๆสิบเจ็ดจุดนะครับก็ถือว่าแข็งแรงทีเดียวเรามองตลาดหุ้นไทยสดใสขึ้นบ้างไหมครับ
ครับผม เอ่อผมมองว่าตลาดยังอยู่ในภาวะที่ที่เป็นการเทรดนะครับเพราะว่าถ้าเราดูในแง่ของ
ครับ
หุ้นที่เทรดกันวันนี้นะครับ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็หลักๆเลยคือกลุ่มพลังงานกับกลุ่มธนาคาร
ครับผม
นะครับแล้วก็ถ้าเราดูบนเหตุผลเนี่ยผมคิดว่าไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องไล่ซื้อหุ้นกันขนาดนี้
ใช่ฮะ อ๋อ
นะครับก็ผมคิดว่าก็ยังอยู่ในภาพของการเทรดนะครับตลาดยังเป็นการเทรดอยู่
ครับ
ตัวเลขของสหรัฐที่ออกมาอาจจะไกด์ให้คนเนี่ยมองว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดอาจเลื่อนออกไป
ครับ
ซึ่งการประชุมของเดือนตุลานี้เนี่ยเราคาดอยู่แล้วว่าไม่มีการ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย
อืมครับผม
เพราะว่า ในเรื่องของตัวแถลงการของเฟดหรือตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจบางอย่างมันไม่ไม่ไม่ใช่รอบของเขา
ครับ ครับ
นะครับฉะนั้นตลาดก็จะมีรอบของเรียกว่า ห่างเว้นในช่วงของ ตัวเลขต่างๆนะครับไปสักระยะหนึ่ง นะครับตลาดก็จะมีจุดที่หายใจเฮือกขึ้นมาได้
อืม
นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ผมมองว่าเป็นเป็นจังหวะของการเทรดมากกว่าครับในภาวะที่ ตลาด oversold นะครับแล้วก็ราคาสินค้าโภคภัณฑ์หลายอย่างเนี่ย
อืม
ก็ลงมา test กันในระดับที่เท่ากับต้นปีของ สองพันเก้า
ครับ
นะครับซึ่งต้องบอกว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ย ใน cycle นี้เนี่ยปรับตัวขึ้นจาก สองพันเก้า เนี่ยไปถึงจุดสูงสุดคือปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง
อ่าฮะ
นะครับซึ่งสอดคล้องกับในส่วนของอัตราการขยายตัวของ จี ดี พี ในหลายโซนประเทศนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็สไลด์ลงมา
อืม
ซึ่งผมดูว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยมันเป็น สินค้าที่ ค่อนข้างใกล้เคียงกับ real sector นะครับ
อืม
มันเป็นสินค้าที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตสินค้าโดยทั่วไปเนี่ย มันมีลักษณะที่สะท้อนในเรื่องของกำลังซื้อที่มันอ่อนแรงนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยแม้ว่าราคาของสินค้าโภคภัณฑ์จะยืนอยู่ตรงระดับ สองพันเก้าร้อย แต่ราคาหุ้นหลายตัวที่เกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยวันนี้ถูกซื้อแรง
อืม ครับ
นะครับก็ก็ผมยังคิดว่าเป็นลักษณะที่สะท้อนในเรื่องของการเทรดเก็งกำไร นะครับบนบน sentiment ของตลาดมากกว่า
อืม ฟังดูเหมือนเหมือนให้หาจังหวะขายมากกว่าถ้าขึ้นมาหรือเปล่าฮะ
ครับผมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม ครับ แล้วหลังจากนี้แหละครับ ถ้ามองภาพกลางหน่อยจนถึงระยะยาวเรามองหุ้นไทยยังไงบ้างครับ
ผมมองหุ้นไทยเนี่ยในในปลายปีนะครับในปลายปีที่เราจะเข้าไตรมาสสี่เนี่ยก็ยังคิดว่าตลาดน่าจะเห็นการ recover ขึ้นได้
อืม
นะครับเพราะว่าหลักๆเลยผมเชื่อว่านักลงทุนในประเทศยัง
ครับ
ยังฝากความหวัง
ครับ
นะครับไว้กับในส่วนของมาตรการของรัฐ
อ่าฮะ
การลงทุนของรัฐที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผลของมาตรการต่างๆเนี่ย
อ่าฮะ
เราจะเห็น ตัวเลขเนี่ยดีขึ้นน่าจะในปีหน้าฉะนั้นโดยปกติแล้วเนี่ยในช่วงของปลายปีเนี่ยผมเชื่อว่านักลงทุนก็
ครับ
จะเข้าซื้อหุ้นเพื่อรองรับกับตัวเลขที่คาดว่าจะฟื้นนะครับ
อืม
ในช่วงของปีหน้าตอนนี้ฟื้นจริงฟื้นไม่จริงอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าณเวลานี้เนี่ยมันเป็น expectation driven นะครับมันเป็นการ
ครับ
drive ด้วยด้วยความคาดหวังมากกว่าครับ
อืม ครับ กลุ่มไหนที่เราชอบบ้างตอนนี้ยังพอซื้อได้ไหมครับ
ถ้าดูในส่วนของปลายปีส่วนใหญ่ผมก็ผมยังเชื่อในเรื่องของ sector ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ ผมยังเชื่อใน sector ที่เกี่ยวกับทางด้าน retail commerce ที่เราจะเห็นตัวเลขในช่วงของ quarter สี่เนี่ยมีลักษณะของการปรับตัวดีขึ้นตาม seasonal นะครับ แล้วก็สอง
อืม
sector นี้เนี่ยผมคิดว่า ไม่ค่อยไม่ค่อยสร้างความผิดหวังเท่าไหร่เวลาเข้า high season
อืม
นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องบอกว่าในกลุ่มของปิโตรโรงกลั่น น้ำมันเนี่ยผมค่อนข้าง question ตั้งตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่า ในช่วงที่ไตรมาสสามเนี่ยเราคาดหวังตัวเลขที่อาจจะดีกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเราดูราคาของสินค้าปิโตรน้ำมันหรือ spread ต่างๆเนี่ย เทียบไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ยมันแย่ลง
ครับ
นะครับ ต้องบอกว่าเข้า high season รอบนี้เนี่ย demand ของน้ำมันกับปิโตรเนี่ยผมคิดว่ามันน้อยกว่าภาวะปกตินะครับ
อืม
มันมันอ่อนแอกว่าภาวะปกติแต่ในขณะเดียวกันราคาหุ้น
ครับ
trade แรงวันนี้
อ่าฮะ
นะครับมันก็ดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยสมเหตุสมผลกันเท่าไหร่นะครับ
อืมอืมอืมก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าติดตามดูเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสคุยกันใหม่ครับ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากแล้วพี่นิดครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ คุณชัยพรนะครับ จากบล.บัวหลวง ดูเหมือนว่า จะยังไม่ได้มองตลาดจะปรับตัวขึ้นมาแรงแบบแรลลี่นะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นมาในก็หาจังหวะในการขายดีกว่า นี่เป็นมุมมองของคุณชัยพรนะครับแหมหลายคนฟังแล้วก็อยากจะลุ้นให้มันขึ้นต่อให้มันบวกได้ยาวๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรคือเราก็ต้องยืนยืนอยู่บนพื้นฐานความจริงด้วยนะครับ ถ้าปัจจัยบวกเนี่ยมันยังไม่ได้แข็งแรงเพียงพอที่จะผลักดันหุ้นไทยไปยาวๆได้ ขึ้นมามันก็คือโอกาสในการขายจริงๆนั่นแหละครับ เราก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเราถือหุ้นอะไรอยู่ไม่ได้แปลว่าหุ้นทุกตัวมันต้องขายทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไม่ได้แปลว่าหุ้นทุกตัวเนี่ย มันควรจะซื้อทั้งหมดด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวก็ลองดูครับว่าคุณผู้ชมถืออะไรบ้างแล้วก็ปรับพอร์ตให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับ ในตอนนี้โดยรวมๆคือนักวิเคราะห์ยังเชื่อว่าหุ้นยังไม่ได้ขึ้นแบบชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่ายังพอมีปัจจัยให้ลุ้นกันต่อได้เท่านั้นเอง เอาละครับ เดี๋ยวเราพักกันอีกครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้ายังมีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากครับ